พ่อปู่ไปฮับแม่นบ่หญิงออกจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์ประมาณเที่ยงแม่นบ่กลับมาฮอดบ้านประมาณเกือบบ่ายสองนี่ล่ะมาฮอดแม่นบ่แม่ย่าก็ถิ่มตัวตุ้นให้เลยค่ะเพราะว่าหยังว่าติลาวบอกว่าเลาคิดฮอดนาเลาฟ้าวไปนาค่ะ <laughs> เอาก็ฉันไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ตั้งแต่วันที่สิบเก้าพุ่นเนาะอันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองแล้วเนาะสูมันก็หลายมื้อแล้วเนาะถ้าเบิ่งโลดบัดนี้สิ้นเดือนนี้แหละเจ้าสิได้เป็นแม่ลูกอ่อนแบบเต็มตัว <laughs> ก็มีหลายคนถามว่าฉันยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานอีกบ่หรือว่าฉันออกจากงานแล้วบ่หญิงฉันชี้แจงไปหลายคลิปแฮงบอกว่าฉันลาต่อจ้าฉันลาต่อเดือนนึงที่จริงมันก็ครบกำหนดไปเฮ็ดงานตั้งแต่ปลายเดือนธันวาแล้วล่ะแต่ว่าฉันลาไงลาบ่ได้รับค่าจ้างเดือนนึงก็เลยอยู่ข้างโคกอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ <laughs> ด้วยภารกิจหลายอย่างก็ทำบุญหาพ่อแล้วก็พาลูกสาวไปผ่าตัดขานั่นล่ะบาดนี้แล้วแล้วบัดนี้แล้วเวียกแล้วงานแล้วฉันก็สิขึ้นไปเฮ็ดงานประมาณปลายเดือนมกรานี่ล่ะเพราะว่าเริ่มงานต้นเดือนกุมภาเด้เนี่ยบ่อยากเว้าถึงเรื่องนี้เลยมันหดหู่แหมมันบ่อยากไปเนาะสูบ่อยากจากลูกทั้งสองคนไปย่าฉันมื้อนี้เราไปนาแล้วก็ไปหาหดผักหดสวนแล้วเด้เพราะว่าเราปลูกผักไว้นาบักหลายเลยแล้วเราก็ไปหาเก็บผักย่างต่างหญ้ามาบักหลายแล้วมื้อนี้เพิ่นก็ไปยืนซิดเบ็ดนำหญิงไปได้ปลาตะเพียนมาตัวบักใหญ่นึงพ่อปู่ฉันเลยทำการปิ้งค่ะพอเห็นพ่อปู่ปิ้งปลาตะเพียนแล้วคิดอยากยังมาตีคิดอยากตำบักหุ่งค่ะกินตำบักหุ่งกับปิ้งปลาตะเพียนยามมื้อแลงเป็นไดล่ะส่วนคนน้อยเสือแดงๆผู้ผ่าตัดขามาใหม่ๆน่ะนะอยากกินหยังฮู้บ่อยากกินไข่ดาวแม่หนูไม่ได้กินไข่ดาวมาหลายวันแล้วว่าซั่นว่าก็เลยทำการทอดไข่ดาวให้สองหน่วยนั่นแหละแต่ว่าแกกินเบิดแค่หน่วยเดียวค่ะให้พ่อปู่กินหน่วยนึงเพราะว่าหยังติเพิ่นเห็นขนมเส้นค่ะเพิ่นเลยอยากกินขนมเส้นใส่น้ำปลากินข้าวเขามาแล้วเอาเอาเอาเด็กน้อยคือเอาเอี่ยมปิดหน้าเจ้าของไว้และนี่จ้าเอค่ะ <laughs> จะเป็นมักเล่นมักหยอกฉันน่ะฟ้าวแล่นขลาดเด็กหญิงย่านเอี่ยมปกหน้าลูกย่านลูกหันใจบ่ออกที่ไหนค่ะพ่อเปิดขึ้นมันหัวแม่หญิงเอาผ้าเอี่ยมปิดหน้าเจ้าของแล้วก็หัวเราะอักๆอยู่ฉันเลยนึกว่าลูกฉันไห้ <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้าบัดนี้มื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดเด้แต่ก็เย็นอยู่ค่ะโตตุ้นหกโมงเช้าก็ตื่นมาตัวตื่นมาปลุกพี่มิวไปโรงเรียนค่ะเพราะว่าหยังตีมื้อนี้พี่มิวนะหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลมื้อวานมันบ่หญิงมื้อนี้อยากไปโรงเรียนแล้วและนี่สนใจเขาคักสนใจเอี้ยแห้งบอกเลยขนาดพ่อกับแม่โตตุนยังบ่อ่อนซ่อนซ้ำพี่มิวค่ะผมฮักพี่มิวบ่คักเลย <laughs> น้องมิวน่ะฉันก็บอกแล้วเด้ว่าอีหลาน่ะยังบ่ทันได้ไปโรงเรียนก็ได้พักฟื้นให้มันย่างคล่องๆก่อนฉันว่าจังซี่นางวางในหูบ่ไม่แม่หนูคิดถึงเพื่อนๆหนูอยากไปหาเพื่อนที่โรงเรียนว่าซั่นว่าเอาฉันก็เลยว่าไปก็ไปสักพักก็เลยลืมบอกปู่สุกแม่นบ่ว่าน้องมิวสิไปโรงเรียนมื้อนี้ปู่สุกนั่นหญิงบ่มาหับเด้มื้อนี้แล้วลวงไปตั้งว่าบ่ไกล <laughs> มันก็เป็นความผิดของพวกฉันนั่นล่ะมื้อนี้บ่ได้โทรบอกเล่าว่าน้องมิวสิไปโรงเรียนเพราะเราก็คิดว่าน้องมิวไปผ่าตัดมาจังซี่ก็ต้องพักฟื้นหลายมื้อจังซี่นะเราก็ได้ย้อนรถตู้รถรับส่งกลับมาหับคือเก่าค่ะจมให้แม่ย่าฉันว่าซั่น <laughs> มื้อนี้ก่อนสิเฮ็ดแนวอยากแนวกินกินข้าวเช้าแม่นบ่แม่ย่าฉันก็เปิดร้านตัดผมอีกคือเก่าค่ะพอตอนเราเปิดร้านตัดผมเรียบร้อยแล้วเราก็ฟ้าวเฮ็ดแนวกินเลยเด้แนวกินในเช้านี้ก็มีอ่อมเนื้อแล้วก็ป่นปลาทูบ่แม่นก้อยปลาทูก้อยปลาทูใส่บักม่วงส้มแบบนี้แซ่บบักคักได้ได้หญิงก้อยแห้งๆนะกินกับย่างบักลิ้นฟ้ากินกับผักย่างต่างหญ้าลวกไว้บอกเลยว่าแซ่บบักคักได้กลับมากินแนวกินบ้านๆแบบนี้นะมีความสุขมีความสุขสู <laughs> แค่แน่ก็กินอาหารโรงพยาบาลและนี่ขอบคุณอีกหนึ่งรีวิวจึงๆเด้อแบรนด์นี้ใช้ดีมากค่ะก่อนหน้านี้หน้าหนูหมองคล้ำพอได้ใช้น้ำตบกับครีมหน้าหนูรู้สึกมันเกลี้ยงขึ้นค่ะบอกแล้วผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาเป็นครีมบำรุงแล้วก็ซอยให้ผิวเฮาใสซอยให้ผิวเฮานุ่มชุ่มชื้นสุขภาพดีเหมาะกับหน้าหนาวบ่คักเลยเด้ผู้ใดรูขุมขนลึกหน้าบ่กระชับเป็นสิวฮอร์โมนสิวอีหยังต่างๆสิวอักสงอักเสบเอาอยู่ค่ะแต่ว่าหลายคนถามเขามาว่ารักษาฝ้าหายบ่เอาจริงๆเด้อผลิตภัณฑ์ของเฮามันบ่แม่นครีมรักษาฝ้าโดยตรงมันเป็นครีมบำรุงให้ผิวสุขภาพดีแต่ว่าถ้าใส่ต่อเนื่องทางเซตแม่นบ่ ฝ้ารับรองจางลงแน่นอนค่ะ ผู้ใดที่สนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย แต่ว่าถ้าจะได้ไปทางก็ไปที่ต่อต่อร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลย ก็มีเอื้อยผู้หนึ่งเนาะเล่าทวงทรงผมลูกฉันตอนที่อยู่โรงพยาบาลเป็นหยังคือบ่มัดผมมัดเผ้าให้ลูกแน่หญิงเอ้ยลูกไผกับลูกผู้นั้นล่ะฉันสิบอกให้น้องมิวนะมันก็มักปึกซึกแป๊กแซกคือแม่มันน่ะแต่แม่มันยังบ่มักมัดคันบอกนางมัดปฏินางก็สิบอกว่าหนูสะดวกแบบนี้ค่ะแม่ <laughs> ก็สิมาแต่ยามไปโรงเรียนเท่านั้นล่ะก็นั่นล่ะผมผู้ใดก็ตามใจผู้นั้นล่ะเนาะสิไปบังคับนางมัดมันก็บ่แม่นแหมแฮงเบิดพื้นแต่ฉันฉันแฮงบ่บังคับค่ะเพราะว่าหยังติแต่ฉันยังบ่มักมัดผมเลยฉันก็บ่แปลกใจดอกว่าลูกสาวฉันมันคือผู้ใด
เลย
<laughs> หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ก็มีกระสอบข้าวที่อยู่ใกล้ๆหม่องโต๊ะนั่งกินข้าวนั่นล่ะหญิงมันหลายเนาะมันประมาณยี่สิบสอบนี่ละมั้งหรือว่าถึงบ่ว่าฉันก็บ่ได้นับก็มีแต่ข้าวเจ้าเนาะพอปู่กับแม่ย่าก็ทำการจัดแต่งแบ่งใบเอาขึ้นรถเลยค่ะเอาไปหยังว่าติเอาไปขายละเนาะ
เนี่ย
บอกแล้วเฮ็ดนานะเฮ็ดเพื่อขายพร้อมค่าได้ขายตลอดปี <laughs>